เรามาต่อกันที่ครอบครัวของแม่น้ำครับที่สานกระเป๋าพลาสติกเพื่อเป็นรายได้เลี้ยงดูลูกที่ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงอย่างน้องมิกครับ ซึ่งหลังจากออกรายการของเราไปแล้วทีมงานก็ได้รับข่าวร้ายว่าน้องมิกได้จากไปอย่างสงบเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เรื่องราวการสู้ชีวิตของสองแม่ลูกคู่นี้จะเป็นอย่างไรเราไปรำลึกกันอีกครั้งหนึ่งครับ
คนเล็กนี่คือชื่ออะไรนะครับ
ชื่อน้องมิกค่ะ
น้องมิกนะมิกแล้วก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เกิดเลยนะฮะ
ก็
กี่ปีแล้วกี่ปีแล้ว
6 ปีค่ะ
6 ปีเท่าอายุเขาใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อรักแค่ไหนคนนี้
รักมากค่ะ สงสารเขา
สงสารเป็นไหลนะ
ไม่อยากให้เขาเป็นแบบนี้
คุณแม่สู้ๆนะ อ้าวก่อนจะคลอดน้องมิกนี่คือไงมันเกิดอะไรขึ้น
วันที่คลอดเลย
ของคุณแม่ก็ไปตรวจดูแลทุกอย่างไหม
ปกติค่ะ
ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นนะคุณแม่
พอกลับไปบ้าน เขาก็ร้องแต่วันแรกที่กลับไปบ้านร้องไม่ยิ้มแล้วก็เกร็งมือไม้สั่นค่ะ
อ๋อ มันมีบางสิ่งบางอย่างแล้ว
แล้วก็มีช่วงที่ร้องดั้นหยุดหายใจไป
โอ้แม
พ่อได้15 วัน หนูก็เลยตัดสินใจกับแฟนพาไปที่โรงพยาบาลเก่าเขาก็เลยรับน้องไว้ให้ยาฆ่าเชื้อครึ่งเดือนค่ะ
โอ้ไปครึ่งเดือนแล้วระหว่างนั้นแม่อยู่ตรงไหนล่ะแม่อยู่ไหนหรือไปมาหรือ
ให้ออกซิเจนด้วย เฝ้าอยู่ตลอดเลยค่ะ
อ๋อเราอยู่กับอยู่เลยนะ
ค่ะ
แล้วมองเห็นอะไรในตัวลูกล่ะครับเราได้
เขาหายใจไม่ค่อยได้อะค่ะ
แล้วเราเห็นอยู่ที่อะไรเขาเรียกเปเด็กไหมว่าเขามีสายมีอะไรไหม
มีค่ะ
โอ้คือ
แล้วก็ใส่อุโมงค์ครอบ
โอ
ให้ออกซิเจน
้
เหมือนเขา หายใจไม่ได้อะหมอก็มาดูดเสมหะแหย่สายเข้าไปลึกมาก
โอ้โห เขาเพิ่งเกิดมาไม่กี่วันเองนะแม่
ทรมาน พอทรงตัวได้นิดเขาก็
โอ้โห
คิดว่าอาการทรงตัวให้กลับมาบ้าน
หายใจดีขึ้นหรือไงฮะ
แต่พอกลับบ้าน ก็ไม่ดีนะคะ
โอ้ไม่ดีอีกด้วยก็แต่ว่าเอากลับบ้านมาเขาก็ยังไม่ได้ดีขึ้นเหรอ
ก็ไม่ดี ก็พาไปหมอเฉพาะทาง ไปหลายโรงพยาบาลค่ะทุกโรงพยาบาลก็พูดเหมือนกันว่า น้องคนนี้อยู่ไม่ถึง2 ปี
ตอนนี้เริ่มรู้ไหมว่าเขาเป็นอะไรมากขึ้นหรือหมอบอกอะไรมากขึ้นไหมว่าเขาตกลงเป็นอะไรกันแน่
ตอนนี้ก็สรุปก็คือเป็นร่างกายอ่อนแรงและมีเกร็งร่วมค่ะ
โอ้โหมีเกร็งอีกด้วยแล้วเขาร้องไหมเขาร้องเหมือนเดิมเลยมันจะต้องมีร้องจะต้อง
ร้องค่ะอยากจะเจ็บแทนเขา
เข้าใจเลยครับ ทำอะไรเพิ่มเติมยังไงไหมหรือว่ายังไง
ทำค่ะถ้าเขาเกร็งทุกเช้ามาแล้วก็กายภาพดึงแขนดึงนิ้วเขา
โอ้พยายามสัมผัสเขานวดเขาจับดึงกายภาพ
ค่ะ เหมือนกับว่าเขาจะไม่เจ็บกระดูกมากขึ้นค่ะ
โอ้โอ้โอ้
น้องมิกครับ แม่รักหนูนะ ถึงหนูจะเป็นยังไง แม่ก็จะเลี้ยงแล้วก็รักหนูแบบนี้ตลอดไป
หมายว่าเราต้องเขากายภาพเขาแต่เขาทำอะไรไม่ได้เลยเขาขยับได้ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ได้ค่ะนอกจากตกใจอะไรถึงจะเกร็งมือขึ้นมาเองไม่กี่วันที่ผ่านมานี้
ครับครับ
แม่ไปส่งน้องมิ้วที่โรงเรียนเพราะพ่อไปทำงาน
ฮะพี่เขาครับ
ก็กลับมาก็เห็นสภาพเขาอ้าปากค้าง เสลดออกจมูกออกปาก
โอ
แล้วก็ตัวเขียวแขนเขียวกับเขียวมาเลยค่ะ
้ โหนี่ถ้าเกิดคุณแม่บอกว่ากลับมาแล้วคุณแม่ยังกลับมาไม่ทันล่ะ
ถ้าช้ากว่านั้นแค่
แล้ว
5 นาทีหรืออะไร
แล้วเขาเป็นบ่อยๆไหมครับ
บ่อยค่ะ
โอ้ ตะกี้คุณแม่บอกว่าระหว่างนั้นก็พยายามที่จะต้องหารายได้เพราะว่าคุณแม่ตรงจริงๆก็ไม่ได้มีรายได้อะไร
ใช่ค่ะ ไม่มีเลยค่ะ
แล้วก็เลยมาทำอันนี้
ค่ะกว่า
แบบเบิบมันจะขึ้นโค้งขึ้นอะไรอยู่ในใจหมดหรือยังไง
คิดเองหมดเลยค่ะไม่มีบล็อกไม่มีโครงอะไรเลย
เหรอมันจะเป็นอะไรต่างๆแล้วจะมาเป็นรูปอย่างนี้เป็นอย่างเงี้ย
จ้ะคิดเองหมด
นี่ทำเองหมดเลยนะ
ค่ะ
จากปันสุขแม่นึกถึงอะไรล่ะ
เส้นพลาสติกค่ะ
นี่คือจุดหลักใช่ไหมเปิดตู้คอนเทนเนอร์ครับ
ใช่
คุณแม่ดูตั้งแต่ข้างล่างไปเลยครับซ้ายขวานะฮะสีต่างๆไม่รู้กี่อันกี่แท่นเท่าไหร่ข้างหน้าข้างหลังกี่สีกี่อะไรเลย มูลค่าวันนี้ไม่บอกเลยว่าเท่าไหร่ครับคุณแม่ ดีไหมคุณแม่ดีไหม
ดีค่ะ
คิดว่าคนจะสั่งเยอะไหมโอ้กล่องไปรษณีย์ก็สำคัญนะสิ
ค่ะ
เอากล่องไปรษณีย์มา คุณแม่ <laughs> เพื่อรอท่านผู้ชมนะเราเตรียมกล่องรอแล้วนะฮะ เอารถมาที่จะให้คุณแม่เข็นของส่งของนะเอาใหม่ๆเลยพี่โอ๋นะพี่โอ๋เอาร้านสวยๆมานะให้วางของได้แล้วก็แขวนได้นะนี่มีชื่อด้วยเห็นไหม เอาที่นอนมาให้น้องมิก นะเอาที่นอนที่นี่อันนี้เป็นที่นอนการแพทย์นะคุณแม่เฉพาะเลยเดี๋ยวให้น้องมิกนี่นอนเพื่อที่จะดูแลเขาพิเศษเฉพาะเลยคุณแม่มีแรงขึ้นไหมมีพลังขึ้นไหมบอกครอบครัวอยู่สิดูดิเห็นไหมน้องมิกก็คงจะดูเห็นไหม ย้อนอย่างเงี้ยส่งพลังสุดท้ายแล้วนะ
ต่อไปชีวิตเราจะดีขึ้น ดีขึ้นมาก
นะแม่ไม่เหนื่อยนะ
หลังจากปันสุขดูเหมือนชีวิตของแม่น้ำและน้องมิกกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆแต่จู่ๆเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาน้องมิกก็เสียชีวิตลงครับ
ก็วันที่น้องมิกจากไปนะคะก่อนหน้านั้นคือเขาก็ไม่ได้มี วี่แววไม่ได้ส่ออาการให้เห็นเลยค่ะว่าเขาจะจากไป ก็วันที่1 มีนาคมเราก็ เอาน้ำให้เขากิน เพราะเขาจะเป็นคนที่ดื่มน้ำ ตลอดอะค่ะทั้งคืนมารู้อีกทีว่าเขาไม่หายใจก็ตอนประมาณ6 โมงกว่าๆที่จะเอานมป้อนเขาค่ะ หลังจากที่เห็นสภาพตอนนั้น คือช็อกมากเลยค่ะแต่ก็ยังคิดอยู่ว่า หมอเขาเคยช่วยมาได้หลายครั้งแล้วค่ะช่วยมายื้อชีวิตมาได้ตั้งแต่2 ขวบจนถึง6 ขวบก็คิดว่าครั้งนี้เขาก็ต้องกลับมาอีกค่ะ ก็เลยพาเขาไปที่โรงพยาบาลใกล้บ้านที่สุดพอถึงโรงพยาบาลหมอเขาก็ปั๊มหัวใจ แล้วก็เจาะเลือดหมอบอกว่าเลือดเจาะไม่ขึ้นแล้วค่ะเหมือนกับน้องตายมาหลายชั่วโมงหน้าอกกับข้างหลังอะค่ะเขียวน้องเขาก็ช้ำไปหมดแล้วค่ะหมอก็ช่วยอะค่ะ
เห็นเขาปั๊มหัวใจนี่ใจทนไม่ได้ค่ะ ดูเขาบอกหมอบอกว่าพักเถอะพอ ไอ้เขาก็ไม่กลับมาแล้ว
ที่พูดกับน้องครั้งสุดท้ายก็บอกมิกตื่นมิกตื่น อย่าเพิ่งจากไปนะ ชีวิตของเรากำลังจะดีขึ้นแล้วนะมิก น้องจากไปก็ประมาณ 3:30 ได้ค่ะ นำร่างน้องกลับมาบ้านส่วนยายเขาก็กลับมาก่อนมาเตรียมงานที่บ้านค่ะ แล้วเราก็ มา เช็ดตัวอาบน้ำทาแป้งแต่งชุดหล่อให้เขา ตอนแรกทำใจไม่ได้เลยนะคะมันช็อกแล้วมัน เหมือนตั้งสติไม่ได้ค่ะ มันเร็วเกินไปแต่ก็พยายามบอกกับตัวเองว่าเขาคงหมดเวรหมดกรรมกับเราแล้ว แต่เขาก็สู้มาถึงจุดแล้วค่ะน้องมิก แต่ใจอยากให้เขาอยู่มากกว่านี้ ไม่เคยเสียใจเลยนะคะ ที่ต้องดูแลน้องมิก เสียใจที่เขาจากเราไป คือเงินที่ ขายตะกร้าได้ช่วง ที่ออกรายการนะคะ เก็บเงินได้ก้อนนั้นน่ะ คือทำงานกับน้องเขาเลย ถือว่าทำ ขอส่งเขาไปให้ดีที่สุด งานศพของน้องมิกคนมาเยอะมาก แล้วก็ช่วยกันทำบุญ คือน้องมิกมีแต่คนดูอะค่ะและทุกคนเขาก็รับรู้เรื่องราวของแม่น้ำตลอด หลังจากงานศพน้อง ของที่เป็นของน้องมิกค่ะ เช่นรถเข็น ก็เอาไปส่งต่อให้หัวหน้าชมรมพิการเขามารับไปให้กับ คนที่เขา ยังขาดตรงนี้ค่ะส่วนของที่ได้จากรายการปัญญาปันสุขนะคะ ก็จะเป็นซีรีแลกค่ะเหลือเยอะ ก็บริจาคให้กับเด็กที่เขาทานส่วนหนึ่งก็นำมาใส่บาตรให้พระและส่งผลบุญให้น้องมิกค่ะ เมื่อวันที่8 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะครบ100 วัน เราก็ไปถวายเพลงพระ ทำบุญให้น้องมิกค่ะ ถ้าอยากบอกกับเขาได้ ถ้าใจอยากบอก
กลับบ้านมาคืนนะ
อยากให้เขาจริงๆอยากให้เขาอยู่กับเราอีก คืออย่างกำลังจะดีแล้ว เริ่มขายของได้ดี แต่ ขอให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีอ่ะ แม่น้ำรักน้องมิกมาก ถึงเขาจะเกิดมาไม่แข็งแรง แต่แม่น้ำแม่ไม่เคยมอง ลูกเป็นภาระเลย เลี้ยงดูเขาด้วยความรัก ทุกวันนี้ยังคิดถึงเขาทุกวัน
ถึงแม้ว่าจะสูญเสียน้องมิกไป แต่แม่น้ำก็ยังไม่ทิ้งอาชีพสานกระเป๋า และพร้อมที่จะสู้กับทุกปัญหาที่ผ่านเข้ามา
ค่ะทุกวันนี้ก็ยังสานตะกร้าอยู่ทุกวันค่ะ สานตะกร้าอยู่ที่บ้านเพราะว่าออกไปขายข้างนอกไม่ได้ตลาดก็ปิดค่ะด้วยสถานการณ์โควิด ค่ะแล้วช่วงนี้เราออกไปขายข้างนอกไม่ได้ เราก็เลยใช้วิธีการไลฟ์สดขายค่ะ เราเพิ่งหัดไลฟ์ขายเลยนะคะวันแรก80กว่าคนเลยค่ะตกใจมากเลยค่ะ เทศบาลแถวใกล้บ้านนะคะติดต่อมา ให้เราไปเป็นวิทยากรเราก็ไปเป็นค่ะตอนที่ไปเป็นวิทยากรก็ได้สอนอาชีพให้กับกลุ่มแม่บ้านค่ะแล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุค่ะ ถ้ามีคน แฟนรายการนะคะถ้าดูอยู่ถ้าเกิดสนใจอยากจะช่วยอุดหนุนตะกร้าสานของแม่น้ำหรือแม่น้องมิกนะคะก็สามารถทักมาได้ที่ Facebook คัคนางนะคะเกตวงค่ะ
แม้ดวงใจของแม่คนนี้จะไม่อยู่แล้ว แต่เชื่อเหลือเกินเลยครับว่ารอยยิ้มของน้องมิกจะยังคงเป็นพลังให้กับแม่น้ำได้สู้ชีวิตที่เหลืออยู่ได้อย่างแน่นอนครับ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ครับ